เป็นไงบ้างครับตะกี้ฝีมือการเป็นดีเจของ Kacha เคนร้องเพลงเพราะ ว่าแล้ว ตอนแรกนะอยากจะบอกให้ชวนเคนมาร้องเพลงไม่เอาเฮีย จะดีเหรอเฮีย ไม่เอาเฮียร้องเถอะ พอดูอีกทีเปิดฟังเปิดเพลงผมอะฟังอยู่ในห้องฟังอยู่นั่นแหละ ไม่เอาเฮีย ฟัง เฮียไม่เอาแต่ตะกี้ร้องไงนะเฮียเฮ้ยเฮียร้องเถอะไม่ร้องหรอก เออเขาไม่เรียกว่าแกล้ง เขาเรียกว่าเอาโมเมนต์ที่พวกคุณไม่เคยเห็นมาเล่าให้ฟังกัน ดูดีเลย รอสักครู่นะครับ อะไรนะครับ ยังไม่ถึงเวลา เอ้ยผมมีความสุขดีกว่าเห็นกล้อง กล้องตามมาโฮเซ่ ยังยังยังไม่เลิก ข้างบนบอกเด้งเป้า มันน่าสนใจขนาดนั้นเลย ไม่ เดี๋ยวเสร็จจากคอนเสิร์ตวันนี้มีใครไปไหนต่อไหมครับ อ๋อไม่ต้องห่วงนะอยู่กันไม่ไกลมากผมมานั่งรถไปทัน Kacha ไปหรือเปล่าเดี๋ยว Kacha ดูก่อนนะครับ <laughs> นะ อ๋อมาแล้ว สักครู่ ก่อนอื่นขอเกริ่นก่อนเลยแล้วกัน เพลงตะกี้เป็นเพลงที่เล่นได้ดีที่สุดแล้วตั้งแต่เกิดมา เชื่อเชื่อแม่สนับสนุนกันดีจริงๆ พูดถึงเจ้ากีตาร์ตัวนี้นะครับผม ใช่แฟน เมียอยู่บ้าน พาเมียมาไม่ได้เมียตัวใหญ่มาก ส่วนลูกชายตอนนี้ก็จอดอยู่ข้างล่างรอวันพาไปหาหมอ ก็อยากจะ อยากจะลองเอากีตาร์เนี่ยมาเล่นอยู่บนเวที สักครั้งหนึ่งไม่รู้จะออกมาเป็นยังไงจะดีหรือเปล่ายังไงก็ ฝากให้ทุกๆคนตัดสินแล้วกันครับ